โอมสีสีพรหมรังสีนามะเตโชมหาสัมปันโนมหาปัญโยมหาลาโภมหายโสสัพพสิทธิภวันตุเมนะโมโพธิสัตโตพรหมรังสี
ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ชม ทางช่องพระสมเด็จไทยแลนด์นะครับ ช่องของเราเป็นช่องเกี่ยวกับเนื้อหาเกี่ยวกับการศึกษาพระสมเด็จ วัดระฆังของสมเด็จโตท่านนะครับ ก็วันนี้ก็มีเรื่องนะครับจะชวน FC นะครับพูดคุยเหมือนเดิมนะครับ ก็เกี่ยวกับถ้าจะยอมรับ นะครับพระสมเด็จ สักองค์หนึ่งว่าเป็นสมเด็จแท้นะครับ เราควรจะมีองค์ประกอบหรือว่ามีแหล่งข้อมูลยังไงนะครับ ให้เราในการตัดสินใจนะครับว่า พระที่อยู่ในมือเรานะครับ เป็นพระสมเด็จที่ ทรงสร้างด้วยสมเด็จโตนะครับ ไม่ใช่พระที่ทำขึ้นมา เลียนแบบนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับในวิดีโอชุดนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ ขอแรงนิดนึงนะครับ กด ไลค์กดแชร์ให้ทางแอดมินหน่อยนะครับผมก็มาดูกันครับผม
สำหรับเรื่องที่จะชวนทุกท่านนะครับ มาพูดคุยวันนี้นะฮะคือองค์ประกอบการยอมรับพระแท้นะครับ ก็ มาแชร์กันนะครับ พูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็ อยากจะผมแอดมินเองก็อยากจะรับฟังความเห็น นะครับจาก FC นะจากผู้ชมทุกท่านนะครับ พอฟังคลิปนี้ จบนะครับถ้าท่านใดมีแนวความคิดหรือว่าแนวทางยังไงนะครับ ช่วย ฝากไว้ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยว FC ก็จะตามไล่อ่านดูเราจะได้ รู้ว่า แต่ละคนนะครับ มีแนวความคิดหรือว่ามีหลักการพิจารณายังไงนะครับ แล้วก็ท่านอื่นก็จะได้ อ่านแล้วก็จะได้ดูด้วยว่าความคิดยังไงมันน่า จะดีนะครับสำหรับการสะสมพระยุคนี้นะครับ ครับผม องค์ประกอบการยอมรับพระแท้นะครับ ก็หนึ่งครับข้อหนึ่ง ก็เราจะยอมรับจากอาจารย์ ท่านผู้รู้ เซียนพระนะครับที่ เรายอมรับหรือว่าเซียนพระที่มีชื่อเสียงนะครับณยุคนั้นๆนะครับ ก็เซียนพระเองก็มีการ เปลี่ยนหน้าเหมือนกันนะครับเซียนเก่าก็ผ่านไปเซียนใหม่ก็ขึ้นมานะครับท่านผู้รู้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เราก็ถือให้เกียรติท่านนะครับท่านผู้รู้นะครับ คือหนึ่ง เราจะยอมรับพระสมเด็จแท้เนี่ย โดยยอมรับจากท่านผู้รู้ หรือเซียนพระ ท่านนั้นๆการันตีนะครับว่าพระสมเด็จองค์นั้นองค์นี้ เป็นพระที่สร้างโดยสมเด็จโตนะครับ สำหรับในข้อนี้เราจะเชื่อดีหรือไม่นะครับ ก็บางครั้งนะครับมันก็มีคดีความ เกี่ยวกับเซียนพระที่ ปล่อยเช่าพระนะครับอันนี้ก็ท่านก็ลองหาข่าวดูนะครับลองติดตามดูในวงการนะครับ ข้อ2ครับ การยอมรับพระองค์นั้นนะจากใบรับรองพระจากสถาบันนะครับ หรือว่าจากสมาคมนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับที่จัดตั้งขึ้นมานะครับเพื่อ รับตรวจสอบพระสมเด็จนะครับแล้วก็ออกใบรับรองให้นะครับผมก็มี ทั้งสมาคมทั้งสถาบันนะครับ หรือว่าเดี๋ยวนี้ก็มีองค์กรอิสระบางองค์กรที่รับตรวจสอบโดยแนวทางวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ข้อนี้ก็ ลองพิจารณากันดูนะครับ สำหรับข้อ3ครับ พระ การจะยอมรับ พระองค์นั้นก็คือพระ ผ่านงานประกวดนะครับ แล้วก็อาจจะได้รางวัลที่1ที่2ที่3อะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยงานประกวดนั้นนะครับจัดโดย สมาคม หรือว่าสถาบันนะครับหรือว่าหน่วยงานของ รัฐนะครับ จัดตั้งขึ้นมาเพื่อหารายได้แล้วก็เชิญผู้ทรงคุณวุฒิ นะครับมาเป็นกรรมการตรวจสอบพระนะครับ ซึ่ง FC ก็ลองพิจารณาดูครับว่าถ้า พระที่ผ่านงานประกวดในลักษณะอย่างนี้นะครับก็ ถือว่ายอมรับว่าเป็นพระแท้นะครับได้ไหมอะไรนะครับ สำหรับข้อ4นะครับ ก็คือ พิจารณาพระแท้เองนะครับ ก็คือตัวเราเองนะครับก็พิจารณาพระ ที่อยู่ในมือของเราเองหรือว่าพระที่เราเจอเองนะครับว่า พระองค์นั้นๆเข้าหลักเกณฑ์นะครับ ถูกต้องมีพิมพ์ทรงมวลสารอะไรถูกต้องไหมนะครับเราก็พิจารณาของเราเองนะครับ ว่าพระองค์นั้น เรายอมรับว่าเป็นพระแท้ที่สร้างโดย สมเด็จโตท่านนะครับ ครับสำหรับแอดมินนะครับในส่วนตัวของแอดมินเองนะครับ แอดมินมองว่า มีทั้ง1ข้อก็ดีมีทั้ง2ข้อก็ดีนะครับมีทั้ง3ข้อก็ดีนะครับ มีข้อ4ยิ่งดีนะครับ เพราะว่า ก็ การที่เราจะ ไม่มีความรู้เลย ในเรื่องของการพิจารณาพระสมเด็จนะครับ มันก็ เราก็จะเล่นหาก็ลำบากนะครับ เพราะงั้นเราก็แอดมินเองก็จะถือคตินะครับอิตาหิอัตโนนาโถนะครับ ก็คือตนแลเป็นที่พึ่งของตนนะครับ เพราะงั้นการที่ ท่านหรือว่าผู้ชมนะครับ ที่ชอบสะสมนะครับก็ควรจะมีความรู้นะครับ เมื่อฟังท่านผู้รู้แล้วนะครับ เซียนพระแล้วนะครับพระมีเอกสารรับรองแล้วนะครับ ก็ตัวเราเป็นการเช็คนะครับตรวจสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ยิ่งจะดีนะครับ ครับผมก็ อย่างที่พูด ตอนเริ่มต้นคลิปนะครับว่า ถ้า FC ท่านใดนะครับ มีมุมมองยังไงนะครับหรือว่ามีหลักในการเก็บ สะสมพระเครื่องของหลวงปู่โตยังไงนะครับเพื่อพิจารณาว่า พระที่เราสะสมเป็นพระแท้นะครับ ที่สมเด็จโตท่านสร้างนะครับก็ลอง เขียนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เพื่อให้ท่านอื่นๆได้ศึกษาด้วยนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ